เราจะมาแปลงร่าง Insect Fighter ให้มันเป็นหุ่นยนต์กันนะฮะ มาเริ่มจากขาซ้ายก่อนเลยนะ เอาหัวด้วงขึ้นนะฮะ แล้วก็เอาตรงนี้ฮะ มันจะมีรูติดฮะ ติด แล้วเอียงเลยฮะ เอียงอย่างนี้ฮะ แล้วเราก็เอาสีแดงฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เสียบไปฮะ แล้วก็หมุนมาอย่างนี้ฮะ อีกข้างนึงทำเหมือนเดิมนะฮะ แต่มันเอียงคนละด้านนะฮะ นะอย่างนี้นะฮะ นี่นะ นะ นะฮะ แล้วเราก็มาติดกันอย่างเงี้ยละ ก็จะได้เอวแล้วนะฮะ มาดูตัวกลางกันเลยฮะ ตัวกลางมันจะมีที่ติดแขนนะฮะ เห็นไหมฮะ เอาออกมา หัวเนี่ย หัวเราเอาออกตอนท้ายนะ มันจะได้เหมือนหนังจริงฮะ มาดูตัวผึ้งกัน ตัวผึ้ง เราเอาล้อขึ้นอย่างนี้นะฮะ ขออภัยฮะ พอดีมันล้มขอต้องตั้งนอนอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะเอาปีกพับมาอย่างนี้ พับเป็นแบบจรวดเลยนะ เราก็ดึงออกมาสองครั้งนะฮะ แล้วเราก็เอาไปติด มันจะมีรูฮะ เห็นไหมฮะ เสียบลงไปเลยฮะ ขออภัยฮะ ใช้เวลานาน ตัวนี้ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันนะฮะ ทำเป็นแบบจรวด โอเค แล้วก็ยืดหางออกมา ฮะ แล้วเราก็ติด ขออภัยฮะ เราติดฮะ แล้วเราก็เอาหัวขึ้น เสร็จแล้วฮะ Insect Fighter สามารถขยับแขนได้นะฮะ ขยับอย่างนี้ได้ฮะ อย่างนี้นะฮะ ขาขยับได้แค่นี้นะ ขยับถึงนี่ได้ฮะ เท้าขยับซ้ายขวาได้นะฮะ แต่ขาตรงนี้ขยับไม่ได้นะฮะ จบการรีวิวแค่นี้นะฮะ Insect Fighter ออกรบ จบแล้วฮะ